สวัสดีค่ะทุกคนมดช่อง MOD MOM WOW คลิปนี้มดจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ Green Card Lottery หรือ Visa Lottery ที่ทุกคนรอสมัครกันทุกปีนะคะ จากข่าวล่าสุดเมื่อเดือนพฤษภาคม 2025 ที่ผ่านมานี้ ทาง House หรือทางสภาผู้แทนราษฎรของอเมริกาเพิ่งจะผ่านร่างกฎหมายตัวใหม่ออกมา ที่เรียกว่า h.R. 1 นะคะ หรือมีชื่อเรียกว่า One Big Beautiful Bill ซึ่งทรัมป์เนี่ยเขาภาคภูมิใจมาก ไอ้ร่างกฎหมายตัวนี้เนี่ยมีเป็นพันกว่าหน้านะคะ แล้วในส่วนของโครงการ Green Card Lottery หรือ DV Lottery เนี่ยมันจะเป็น section ที่อยู่ในหน้า 496 นะคะ เดี๋ยวมดจะแปะบิลตัวนี้ให้ทุกคนสามารถเข้าไปอ่านได้ด้วยตัวเอง มดนำข้อมูลนี้มาจากเว็บไซต์ของ congress.gov นะคะ ทีนี้ในบิลตัวนี้ที่เขาผ่านร่างมาเนี่ยมันมีผลกระทบโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของค่าธรรมเนียม แล้วก็ระบบการจัดการในการเคลมสิทธิ์ Green Card Lottery ถ้าเกิดว่าคุณโชคดีได้รับเลือกค่ะ ใจความสำคัญของร่างกฎหมายตัวนี้ระบุเอาไว้ว่า โครงการ Green Card Lottery จะไม่ฟรีอีกต่อไปแล้วนะคะทุกคน จากที่เราเคยลงทะเบียนในเว็บไซต์ของ dvprogram.state.gov ในเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศที่มันฟรีๆทุกปี ถ้าเกิดว่าร่างกฎหมายตัวนี้ผ่านขึ้นมาจริงๆ เขาจะมีการเก็บค่าลงทะเบียนขั้นต่ำ 250 เหรียญหรือประมาณ 8-9,000 บาทนะคะทุกคน ย้ำนะคะ อันนี้แค่ลงชื่อสมัครยังไม่รวมถึงตอนที่คุณได้รับเลือกและจะต้องใช้เงินเคลมสิทธิ์ด้วยค่ะ นอกจากนี้ร่างกฎหมายตัวนี้ยังระบุเอาไว้ชัดเจนว่าถ้าคุณเป็นผู้โชคดีได้รับเลือก Green Card Lottery ตอนที่คุณเคลมสิทธิ์นั้น จากเดิมที่เคยเสียค่าสมัครวีซ่าหรือค่าเคลมสิทธิ์ตอนสัมภาษณ์คนละ 330 เหรียญต่อคนเนี่ย ถ้าร่างกฎหมายตัวนี้ผ่านขึ้นมา เขาก็จะเพิ่มค่าธรรมเนียมเป็น 400 เหรียญต่อคนนะคะ หรือประมาณ 13,000 14,000 บาทไทยเนี่ยแหละค่ะ โดยที่ค่าธรรมเนียมนี้จะไม่มีการยกเว้น ถ้าเกิดสัมภาษณ์ไม่ผ่านไม่มีการคืนเงิน แล้วก็จะไม่มีการยกเว้นการเก็บค่าธรรมเนียมใดๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ยากไร้หรือเป็นคนพิการหรือมีสถานการณ์พิเศษใดๆก็ตาม ยังไงคุณก็จะต้องจ่ายเงินค่าธรรมเนียมนี้ค่ะ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บได้จากโครงการ Green Card Lottery นั้น ทางรัฐบาลของทรัมป์ก็จะแบ่ง 10% ให้กับกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อนำไปใช้ในการตรวจสอบการโกงหรือการหลอกลวงในโครงการ DV Lottery นี้นะคะ แล้วก็อีก 10% เนี่ยจะแบ่งให้กับ ICE เพื่อนำไปใช้สนับสนุนในการตรวจคนเข้าเมือง แล้วก็เนรเทศผู้อพยพที่อยู่ในเมืองอยู่ในประเทศผิดกฎหมายเนี่ยแหละค่ะ แล้วเงินส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเอาเข้าโครงการเข้ากระทรวงการคลังไปเพื่อใช้ในการบริหารประเทศต่อไปค่ะ ถามว่าตอนนี้ร่างกฎหมายตัวนี้ไปถึงไหนแล้ว ล่าสุดก็คือผ่าน House มาแล้วนะคะ คือสสเนี่ยเขาโหวตกันเรียบร้อยแล้ว ณ ปัจจุบันนี้กำลังรอ Senate หรือทางวุฒิสภาเนี่ยพิจารณาอนุมัติอยู่นะคะ ซึ่งคาดว่าเขาจะมีการโหวตแล้วก็ลงมติกันภายในวันที่ 4 กรกฎาคม 2025 ปีนี้นะคะ และถ้าเกิดว่า ร่างกฎหมายตัวนี้ผ่านขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันก็จะมีผลบังคับใช้ทันทีในปีงบประมาณใหม่ ซึ่งปีงบประมาณใหม่หรือ fiscal year ใหม่เนี่ยมันจะเริ่มตุลาคมปี 2025 นี้ นั่นก็คือหมายความว่าให้โครงการ Green Card Lottery ของ ปี 2027 เนี่ยคุณจะต้องมีการจ่ายเงินลงทะเบียนสมัครอย่างน้อยเนี่ย 250 เหรียญต่อคนแล้ว มันจะไม่ฟรีอีกต่อไปแล้วนะคะทุกคน ถามว่าร่างกฎหมายตัวนี้มันมีแนวโน้มที่จะผ่านหรือไม่ ความคิดเห็นส่วนตัวของมดนะคะ โอกาสที่ร่างกฎหมายตัวนี้จะผ่านนั้นมีค่อนข้างสูงนะคะทุกคน เพราะมันผ่านสสมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเหลือสว แล้วในรัฐบาลของทรัมป์เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะผลักดันเรื่องนี้นะ อเมริกาเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องการเงินทุนอย่างมากนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาคิดถึงในหลักเหตุผลความเป็นจริงแล้ว เวลาที่คุณขอวีซ่าอื่นๆ เช่น วีซ่าท่องเที่ยว วีซ่านักเรียน เราก็ยังเสียค่าธรรมเนียมในการสมัครถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยทางรัฐบาลของทรัมป์เนี่ยเขาก็มองว่าเอาเฮ้ยแล้วไอ้ Green Card Lottery เนี่ยที่สมัครกันมาฟรีๆทั่วๆไปแล้วเนี่ย จะคิดเงินเนี่ยก็ไม่น่าจะแปลกอะไร ซึ่งถ้าเกิดในความคิดเห็นของมดหรือมุมมองของแบบหลายๆคนทั่วๆไปเนี่ยเขาก็คงจะเห็นด้วยใช่ไหมคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกคนสำหรับพี่น้องทุกคนเนี่ยที่ตั้งใจหรือว่าวางแผนที่จะสมัคร Green Card Lottery เนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเก็บเงินเอาไว้เลยนะคะ เตรียมเก็บเงินเอาไว้เลยนะคะ 9,000 10,000เนี่ยถ้าคุณต้องการที่จะสมัคร Green Card Lottery ปีนี้นะ ไม่มีใครบอกได้นะคะว่า ร่างกฎหมายตัวนี้มันจะผ่านออกมาเมื่อไหร่นะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปนะคะณตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องดวงอย่างเดียวแล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้ดวงใช่ไหมใครดวงดีเนี่ยก็สามารถที่จะได้เป็นผู้โชคดีได้รับเลือก แต่ณตอนนี้ดวงดีอย่างเดียวก็ไม่พอแล้ว คุณจะต้องมีความพร้อมในเรื่องของเงินด้วยนะคะ ถ้าคุณอยากจะย้ายประเทศ คุณก็ต้องมีเงิน เพราะว่าถ้าเกิดย้ายมาอยู่ในอเมริกาจริงๆแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะคะทุกคน เตรียมเก็บเงินเอาไว้เลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าร่างกฎหมายตัวนี้มันผ่านขึ้นมาแล้วมีผลบังคับใช้จริงๆเมื่อไหร่ มดจะมาอัปเดตข้อมูลให้ทุกคนทราบนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ได้ตามสบาย ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันนะคะ เป็นกำลังใจให้มดด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย